โอ้ย โอ้ยละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องกอ ละฟ้าโอ้ยเด้นอฟ้า ห้องกอง ฟ้าห้องตะละป่าซองเสียงมันตาเติมตมอย่าคู่ อาย ขอ บันนอนเนี่ย ขอบันนอนเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย ละนาง เออจังสั้นละท่านผู้ฟังลำเอ๋ยเมื่อที่ลำทั้งสันนั้นทั้งยาวแล้วเกี่ยวไกลยากหลายเด้ยากนำความน้องมักอายสิตายย้อนว่าบ่เอามือนั้นนั่นน้องนั้นคิดถอดเจ้าเอากระตาขึ้นมาพายใบเอาลาดอกมาเขียนต่อเดือนเพ็ญแกงบีบบักแตงมาตำส้มผสมกันกับหมากทั่วกินแล้วไล่ควายงัวไปเลี้ยงโทกเธอเลอแต่ป่านนั้นน้องบ่ ลืม ไปอยู่กึมฟังหวยเอาข้ากล้วยอยู่เถียงนาว่าเสียนสายตาว่าพี่ชายคนโก พ่อปันมีสายโซมาโซเซนาวจองเหมือนกระบองขึ้นละสามสี่เหลี่ยมแต่เที่ยวตาย แม่นละสองทาง แม่นละสองทางเอ้ยเอ้ย โอ้ ย โอ้ยละนาง
โอ้ย โอ้ยโอ้ยกำอาย แม่นบ่มีพลาพี่ มีบ่หลายสวยไม่มา โอ้ยโอ้ย โอ้ย แล้วจังสันละน้องพี่คนงามพี่นั่นฮักแต่น้องเสมอดังเดือนง่ายคืนพระจันทร์เต็มเดือนส่องใสเทิงฟ้าดวงดาราใสแกงแง่งเงาแดดส่องขอบฟ้าเป็นสีทองฟ้าเป็นสีแกงแกงแนมน้องอยู่บ่ไหว พี่คิดอยากได้น้องพี่คนไข้โอ้ย ว่าจังใดใจเอ้ยห่วงหลายแต่ทางน้องเจ้าผู้ท้องคำก่อนแนวนิลทวินรอไผเดนอสิได้เป็นคู่น้องเคียงข้างคู่พนังพี่ชายลำหัวใจนี้หลุดอ้างว้างอ้างว้างคิดถึงน้องพี่คนไทยเป็นจังใดเดคำได้หำหอนนำเจ้าว่าจังใดคืนได้เดือนมันเศร้าพี่แง่งเงากังโกบซอง คันบ่เห็นคันนาน้องโอ้ยทางอายกาสวนตายโอ้ยทางอายกาสวนตายสวยไม้ไม้ โอ้ย
โอ้ย น่ะพี่เอ๋ยขั้นพี่เมาจังสั่นใจแม่มาขอพี่อย่ามัวลีลอให้เฝ้ามาขอน้องคล้องไปโดนกะสิเท่าเอาบ่เอากะบอกแน่ค่อยไปโดนบัดสิแก่ตีบ่อนหันบ่อนนี่เหลียวคนพี่สิบ่เอา อันนี้มือหนึ่งนั้นน้องนั้นคิดทอดเจ้าได้แหนมสองเดือนไง ขึ้นพระจันทร์เต็มเดือนส่องใสอยู่เทิงฟ้าดวงดาราใสแก่งแง่งเงาแต่น้ำพี่เหตุจังได้เจ้าผู้บัวบักมีบ่มาตอนตอนเสน่ห์ น้องนั้นฮักอ้ายเดฮักแต่พี่คนงามสาวพนางคำแพงสิอยู่เงินกันตาแปงแย่งแรงเศร้าย่ำแรงเศร้าได้เงาแย่งกังแต่แวน ว่าแม่นแหวนสิใส่ก้อยกะจอนหน่อย สิ ใส่หัว กะจอนหน่อยสิใส่หัวสีบุญสูง โอ้ยละนาม
โอ้ย แล้วละนางเอ๋ยอ้ายนั่นทางแต่น้องทองนินดินลำ หัวใจอ้ายคือทองคำมันบ่มีหนักแน่มันละมีหนักมันละแน่บ่มีอันห่วยหายอ้ายนั่นฮักแต่น้องอ้ายนั่นฮักแต่น้องทองนินดินลอ ไปใส่เดชายนี่บ่พบพอ ไปดีสิทอนางพี่เอ๋ยน้องเอ๋ยเจ้าผู้แก้วน้ำล่างสิฮักพี่บ่ได้คำพี่ นี่จำเป็นเอ้ยห่วงนำแต่ทางน้องแนวว่าทองคาลานสตางแดงพี่บ่ทันมีแต่ง เงินค่าดองพอเรียกแพงพี่หาสู่บ่ได้ จังจ๋าเว้าต่อนางคันแม่นขายเขาได้ขายบอนงัวควายขายไปเมิดสาเลให้หน้าตาผาสิมาแต่งขวัญตาซ่อนไปนอนน้ำซ่อนบอนเจ้าอย่ามัวเดือดร้อน ให้รออาย แม่นละผู้ดีรออายแม่นผู้ดีสีบุญสู โอ้ย
โอ้ย อายเอ๋ยน้องนี่ฮักแต่อายนี่ฮักแต่พี่คนเดียวเก้าสิเหลียวสิบสิเหลียวแม่นบ่เหลียวเอาไผสอน จังว่าใจนางน้องบ่หมายปองสอนไผห่วมสิฟังความท่าอายชายพี่ดอกผู้เดียว
เออนางเอ๋ยเจ้าอย่ามีใจเลี้ยวไปแยกแบ่งชายสองให้เจ้าปุนปองหักเสมอกันสองด้านให้เจ้าคือกับอายชายงามผู้รูปหล่อ ความหักหัวของบักอาย สิตายแล้วแม่นละบ่แนงสิตายแล้วแม่นบ่แนงแพงเอ้ย น้อง
เออน้องนี่ฮักแต่อายใช่พี่คนเดียวพี่ชายเอ้ยเจ้าอย่ามีคันใจ เลียว ใจของนางผู้นี้สัตย์ซื่อคือกันดอกพี่เอ้ยแนวสำคัญผัวนางห่วงแนวสำคัญพี่นางห่วงห่วงนำแต่ทางน้องนางสิคองคอยถ่าวันวิวาห์กับพี่แม่นใช่ดีเก่าลอยลีสาวพระนางเบาซ้อนนอกจากอายผู้ใคร
อายคือกันละนางเอ๋ยอายนี่คิดอยากได้ อายนี่คิดอยากได้แม่เนื้ออ่อนสอนสี แม่นบ่มีเงินคำเงินคำสิแต่งเอาแต่นางน้องเฮ็ดจังได้คันให้ชายตายของตายแทนแทนเท่า คันให้เป็นหมาเน่าตายมือสิบตายมือเก้าที่นำเจ้า แม่นละบ่แหน่งสมความแพงเอ้ย เอ้ยน้อง
เออแล้วล่ะพี่ชายเอ้ยคันแม่นอายตายนั่นน้อง บ่ยังเป็นคนเด้อ ขั้นไม่ได้ตายนั่นตายจากสัวชีวังสาวพนงคำนางกาสิตายนำอาย เปรียบคือนางนี่แล้วคือจังอ้วนั่นแล้วไปแขนข้ออยู่ฝ่าย ไปข้าขัง ต้นจวงจันเป็นพยานดีดพนังขึ้นฟ้าล้ออายผู้เดียว เก้าสิเลียวสิบสิเลียวบ่เลียวรถคดหนีส่วนว่าจีของนางบ่ได้มีทางเลี้ยวมีใจเดียวคืออายบ่มีสองแยกแบ่ง แม่นว่าอายบ่แต่งน้องสิหอบผ้าตุ้มขนำอาย แม่นละผู้เดียว แม่นละผู้เดียว นาง
โอ้นอแล้วนางน้องของพี่ชายเอ้ยเมิดแต่ลำทั้งสันนั้นทั้งยาวแล้วเกี่ยวกายสมพ่อควรแล้วอ้ายสิจากน้องด่วนไปอ้ายสิไป ขันสางทั้งหน้าสวนหัวให้ เก็บเงินใดเมื่อใดสิมาขออีน้องให้คอยอายแม่นละยาแหนงให้คอยอายแม่นยาแหนงเด้อคำเพียงโอ้ย โอ้ยนาง
ค่ะขอบคุณค่ะนี่คือต้นตำรับหมอลำกะเทยนะคะนี่คือตำรับของหมอลำกะเทยนะคะดิฉันหมอลำเพชรชลาพระธาตุขามแก่นจงอ่างพระร่างศาสตร์สอดแจ้งจงอ่างข้างสอดแจ้งผู้ใดฉายาว่าต้นตำรับหมอลำกะเทยเล่าให้คุณผู้ชมฟังนี่คือต้นตำรับหมอลำกะเทยนะคะต่อไปหมอลำกะเทยเฮาสิมีต้นตำรับนะคะที่ดิฉัน สรรสร้างขึ้นมาจากฉายาทีแฟนคลับแฟนเพลงนะคะน้องๆนุ่งๆเยาวชนเอิ้นขนานนามกันเข้ามาว่าต้นตำรับหมอลำกะเทยนะคะก็เลยสร้างให้เป็นตำรับหมอลำกะเทยขึ้นมาค่ะด้านซ้ายเป็นฝ่ายยิ่งด้านขวาเป็นฝ่ายซ้ายนะคะนี่คือต้นตำรับหมอลำกะเทยขนานแท้และดั้งเดิมนะคะขนานแท้นะคะขนานแท้อ่าบ่ท่านดั้งเดิมเป็นการสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ต้นตำรับต่อไปสิได้ใส่ตำรับนี่หลักสูตรนี่ผู้ใดสิเป็นหมอลำกะเทยคือเพชรชลาคือจงอ่างคือหมอลำเพชรชลาพระธาตุขามแก่นหมอลำเพชรคำแสนพระธาตุขามแก่นผู้เดียวกันเด้อพี่น้องเอ้ยลำสองเสียงลำเทิงยิ่งแล้วก็ลำเทิงไส้ผู้ใดสนใจอยากเรียนหลักสูตรต้นตำรับหมอลำกะเทยสายตระกูลหมอลำกะเทยสืบทอดมาจากต้นกำเนิดคุณแม่สว่างจิตเชื้อหงส์ ถ่ายทอดมาให้ดิฉันหมอลำเพชราพระธาตุขามแก่นติดต่อเข้ามาได้เฮามีต้นตำรับหมอลำกะเทยมีหลักสูตรหมอลำกะเทยเรียนแล้วค่ะณมื้อนี้ณปัจจุบันนี้ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ
ขอบคุณครับผม